แสดงว่ารุ่นธุรกิจเนี่ยมาตั้งแต่โป๊ะแก้วใช่ไหมฮะ
ครับก็มาตั้งแต่รุ่นอากงผมครับ
อากงเลย
ใช่อากงผมจะเริ่ม ทำเป็นโป๊ะแก้วซะส่วนใหญ่ก็คือโป๊ะแก้วกลมๆอย่างที่คุณบัญชาเล่าเมื่อกี้เนี่ยฮะ
อ๋อ เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่คือแบบตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
ใช่ตั้งแต่ยุคอากงเลย
สมัยนั้นคือโป๊ะแก้วเขาทำยังไงฮะ
ของเราเนี่ยเป็นโรงงานแก้วทำมือ
แก้วทำมือ
นะครับเพราะฉะนั้นเป่าทีละใบทุกใบ
โอ้
เพราะฉะนั้นจะเป็นหนึ่งในโรงงานที่สามารถทำเป็นโป๊ะแก้วที่เป็นสีขาวนมแบบนี้ได้จนมาถึงรุ่นคุณพ่อเนี่ยก็ได้ขยาย
อืม อืม
Product Line ออกมาทำเป็นพวกของใช้ในบ้านมากขึ้น
อ๋อ
ก็คือพวกแก้วจานชามอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ก็พัฒนาต่อรุ่นต่อรุ่นมาเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นผมนะครับ
ครับ ครับทีนี้พอถึงรุ่นคุณพ่อ
ครับ
รุ่นคุณพ่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
คุณพ่อก็เห็นว่าตอนนั้นช่วงตลาดแก้วเนี่ยกำลังจะบูมมากใน ยุโรปตรงนี้ฮะ
อ่าฮะ
ท่านก็ไปศึกษาเทคนิคต่างๆที่สามารถ adapt จากโป๊ะแก้วเนี่ยมาทำเป็นแก้วน้ำเครื่องใช้ในบ้านได้
อ่า อืม อ๋อ
นะฮะก็เลยมีการเจาะตลาดไปแถบยุโรปซะส่วนใหญ่
โอ้ถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่า ตั้งแต่สมัยรุ่นอากงจนถึงรุ่นคุณพ่อแล้วบอกว่าใช้ทำมือทั้งหมดแสดงว่าต้องมีคนงานเยอะแยะมากมายเลยสิครับ
ตอนนั้นก็มีคนงานเกือบ1,000 คนนะฮะ
หนึ่ง
ที่เป็นช่างเป่าแก้ว
เกือบพันคน
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
ตลาดมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าเดิมนะฮะเพราะว่า
อ่า
โรงงานที่เป็นโรงงานผลิตทำมือก็ผันไปทำเป็น machine made
อ่า
ซะส่วนใหญ่
อ่า
ก็คือปั๊มเครื่องออกมาเป็น
เป็นแก้ว
วันหนึ่งเป็นแสนๆใบอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตลาด
อ๋อ
handmade มันก็จะ drop ลงเรื่อยๆครับ
ครับฮะ ทำไมช่วงนั้นคุณพ่อไม่คิดว่าเมื่อเทคโนโลยีมันเข้ามาผลิตได้จำนวนมากขึ้น volume มากขึ้นถึงไม่เปลี่ยนไปเป็นเครื่องจักรยังคงใช้การทำมืออยู่
คุณพ่อให้ความสำคัญกับของทำมือมากแล้วเขาก็ชอบในสิ่งที่เขาทำนะฮะเขาก็อยากจะอนุรักษ์
อ่าฮะ
ความ เสน่ห์หรือว่าสิ่งที่เขาชอบเอาไว้ฮะไม่ได้อยากผันตัวเองไปทำอย่างที่เขาไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้ถนัดอย่างเงี้ยครับ